เชียร์ที่ตาได้ไหม
ได้
ไม่ได้เหรอ
ได้
ไม่ได้
โอเค
ไม่ได้
อ่ะเร็วใส่
ชนตาย
ใส่หัวใจก่อน
เพราะว่าหาหัวใจ อันนี้หัวใจแล้ว อันนี้หัวใจ
ไหนปอด
เบอร์ดูนี่
ใช
เบอ่ร์
แล้วใส่อะไรอีกอ่ะ
ใช่อันนี้
โครงกระดูกเหรอ
ใช่ วันว่าคนจะดู
อือหือ
มันไม่เจอหาไม่เจอ
เจอสิ
แม่ช่วยหน่อยได้ไหม
อยู่นี่ไงโครงกระดูกอ่ะ
ฮะ
นี่ไง
แม่ดู
ใช่ นี่ไงโครงกระดูกอ่ะ
คนจะดูอันนี้เหรอ
ใช่ เอาไป
ขอบคุณค่ะ คนกระดูก คนกระดูก
ใส่ได้ปะ ปลอดภัยยัง
หมดแล้ว
อืม เอาใส่อะไรอีกอะ ใส่ม้ามไหม ม้าม
มันอยู่ตรงไหน อันนี้ได้ ไม่ช่วยหน่อยได้ไหม ไม่ได้
ใส่
จับอันนี้
อ่าฮะ มาแม่ใส่ให้ดู
น้ำอยู่ไหน แม่ หาน้ำให้หน่อยได้ไหม
อยู่นี่ไงครับ มันอยู่ข้างล่างเนี่ย มันอยู่ข้างล่างกระเพาะอาหารเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ม้ามอยู่ข้างล่างนะ แบบเนี้ย
บางวันหาไม่เจอวางไม่ได้
แบบนี้หรือเปล่า
ฮะ ไม่ไม่ใช่นะ
น่าจะใช่นะ
เฮ้ยไม่ใช่
น่าจะใช่นะ
มา
ทำยังไงล่ะเนี่ย น่าจะใช่นะ เราเต้นด้วย
ประมาณนาที
ได้แล้ว ใส่ม้ามได้แล้ว ประมาณลองใส่ ตับ อันนี้ตับ นี่ อันนั้นไม่ใช่ตับ อันนั้นคือ ไต อ่ะใส่เลย อันนี้คืออะไรนะ
หือ
อันเนี้ย
เอเนี่ย
ใช่ มันคืออะไรไม่รู้จัก โอเค
ใช้ไม่ได้
เอ้ย เบาๆ <laughs> โดนลงมาหมดเลย
บ้าใช้ไม่ได้
อ่ะลองใส่ค่อยๆใส่อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค
เย้
ใส่ได้ยัง
ใช้ได้แล้ว
โอเค ต่อไป
ใส่อันนี้
อะไรอะ
ด้วย
อะไรอะ มันคืออะไร
นี่คือม้าม
ฮะม้าม
เบี้ยว
ใส่ไม่ได้เหรอ
ใช่
สู้สิ มันใส่อย่างนี้เปล่า โอเค
สาม
ตับ
เดี๋ยวเราจะมีเบียนเหมือนกัน
เอาลองก่อน ลองดูก่อน อ่ะกระเพาะอาหาร
ไม่ได้
อันนี้กระเพาะอาหาร
กระปูหาหามีได้
อยู่ข้างๆตับนี่ไงลูก อันนี้ตับอยู่ตรง ใส่ตับแบบนี้ใช่ไหม อ้าว กระเพาะอาหารใส่ตรงนี้ ลองดูซิมันใส่แบบไหน
มัน กระปูหาหาดูไหนกระปูหาหาดูนี่ เนี่ยอันนี้มี
เอา เร็วๆคุณหมอจัดการ กระเพาะอาหาร โอ้มองไม่ค่อยเห็นเนาะ โอเค <laughs> โอ้ย ใส่ดีๆ เอาใหม่ เอาใหม่ กระเพาะอาหาร เธอรีบๆใส่กระเพาะอาหารเดี๋ยวนี้ ฉันจะตายแล้ว
ถึง
ฮะ
เอามันเลื่อนทำยังไง
<laughs> อ่ะขยับหน้ามา เดี๋ยวดิ สงสัยไม่ได้ใส่แล้วคุณหมอ ต้องซื้อแว่นใหม่ละ อืม โอเค กระเพาะอาหาร ใส่แล้ว แบบนี้ ต่อไปลำไส้เล็ก อ๋อใส่กระดูกด้วยเหรอ
จะจะ มีด้วย
ตายตายตาย เธอทุบคนตาย <laughs> เอาลำไส้เล็ก ตายหล่นมาหมดเลย เอาใส่ตรงนี้ก่อนลูกใส่ตรงนี้ก่อน ถอดแว่นเลย
มันไม่ได้
ใช่
มันไม่ได้เหมือนกัน
ได้แล้ว พอแล้วแค่นั้นแหละลูก พอแล้ว พอแล้ว
นะ ใส่เดมีหมดดีกว่าคุณแม่ ป้าวันใส่เดมีหมดใส่ทุกอย่าง แม่โอเคไหม
อือหือ อือหือ อ่ะ
ไม่อันนั้นไม่มีขี้หมูเลย
เอาไป โอ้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 
อันนี้เปิดที่แล้วไปแล้ว
ปวดขี้แล้ว เอาใส่กระดูกยัง <laughs>
ยักษ์เหม็น
เหม็นสิเอาลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ อันนี้ลำไส้ใหญ่ใส่ไปก่อน
มันไม่ได้
เอาเอาใส่ได้แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วเออลำไส้เล็ก โอเค เอาเย็บแผล
ฮะ
เย็บแผลทั้งหมดผ่าตัดเสร็จแล้วเย็บแผล เออตายพอดี <laughs> เรียบร้อยยัง
มันไม่ได้
เรียบร้อยหรือยัง
ยังมียังมียังไม่ตายเลย
เอาฉีดยาด้วยอ่ะ ฉีดยาด้วยอ่ะ ฉีดยาไหม
ไม่ใช่หนูได้ไหมบาวันทำไม่ได้
จืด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 
ไม่ใช่ ทำแบบนี้
อ๋อจืดเอาเย็บแผลจึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบนี้เย็บแผลเย็บแผลกัน
ดู
เรียบร้อยแล้วให้คนไข้ไปนอนก่อน
ไม่เอาฉีดยาเกิน
อ่าฉีดยาฉีดยาเอาให้คนไข้ไปไปนอนได้แล้ว
ไม่
ให้คนไข้นอนตรงนี้ก่อน
ไม่เอา
ทำไมให้คนไข้นอนก่อน
ไม่เอาดู
อ่าอ่าจัดการ โอเคยัง
ซ่า
หายยังหายยัง
ไม่ยอมมีหาย
เอาทำยังไงดีอะ เดี๋ยว
ค่ะ
<laughs> ทำอะไร จะตัดคอเลยเหรอ
ใช่ แต่หัว
ไม่ได้ <laughs> วัดไข้ซิคนไข้มีไข้ไหมครับ ไหนวัดไข้ซิ วัดไข้หน่อย เอาที่วัดไข้อยู่ไหนอะ นี่เปล่า ใช่วัดไข้หน่อย วัดไข้คนไข้สิจะวัดไข้คุณหมอทำไม
ไม่ใช่วาวาน
เอาวัดไข้คุณหมอเหรอ วันโตตอนจะเป็นอะไรประวันจะเป็นอะไร
ไม่เป็นขี้หมู บาวคุณแม่เป็นขี้หมู
แล้วประวันจะเป็นอะไร
บาวานเป็นแผลดู
อ๋อเป็นแผลเอาทาทายา ทายาอันไหนดีอะ เย็บแผลไหม เย็บแผลดูไหม
แชมัว
โอเค
แชนี้ด้วย
ไหน ใส่แล้วเนี่ย
ยังไม่ใช่เลย
ใส่อันนี้ก็ได้นะ
อันนั้นไม่ใช่กลมๆ
ใส่อันนี้ก็ได้นะ
อันนี้ไม่เห็น
เห็นสิ
เห็นสิ
<laughs> เห็นสิ
ไม่เห็นสิ
เห็นสิ
เซเว่น้
เฮ
เซเว่น
ย